ก็สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ผมจะพามาดู อำเภอพรรณานิคมนะครับ จังหวัดสกลนครนะครับ อันนี้ทางหลวงมิตรโยหรือว่า ทางหลวง22นะครับ นี่นะครับ ด้านหน้าของเราก็ จะเป็นแยกนะครับ สายสีออกไปนี่ก็อำเภอพรรณานิคมนี่แหละครับ ตรงไปก็เข้าเมืองสกลนครนะครับ ตรงไป เราจะเลี้ยวซ้ายเข้าไปตรงนี้นะครับ นี่ครับก็จะเป็นแยกสามแยกไฟแดงนะครับ ตรงนี้นะครับนี่ครับ เลี้ยวซ้ายเข้าไปนะครับ ตรงนี้อำเภอพรรณานิคมนะครับ นี่ครับด้านซ้ายมือมีธกสนะครับมีร้านสินค้ามากมายนะครับ ตรงนี้ ด้านตัวย่านตัวอำเภอนะครับ นี่ครับแยกซ้ายนี่ก็ไปอำเภออากาศอำนวยก็ได้นะครับ ตรงนี้เลี้ยวซ้ายไป นี่ครับตรงนี้ก็ย่าน ตัวอำเภอแล้วนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้น่าจะเป็นศูนย์ราชการตัวอำเภอ ก็คือตรงนี้นะครับนี่ครับ ศูนย์ราชการนะครับ หรือว่าจะเป็น ที่ว่าการหรือว่าโรงเรียนสถานีตำรวจนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็ตัวอำเภอแล้วนะครับ ตรงนี้ มีร้านขายมอเตอร์ไซค์นะครับ ด้านซ้ายมือ นี่ครับตัวนี้ก็ จะออกนอกตัวอำเภอแล้วนะครับ ทีนี้ ด้านขวามือน่าจะเป็น ห้วยอะไรสักอย่าง นี่นะครับ ด้านหน้าเราก็จะออกสู่นอก ถนนหลักที่จะมุ่งหน้าสกลนครนะครับ นี่ครับ ด้านหน้าก็จะเป็นทางหลวงหลักนะครับนี่นะครับ ก็นี่นะครับ นี่ครับพอมาถึงตรงนี้ก็จะมีป้ายบอกนะครับ ด้านซ้ายมือตรงไปไปสกลนครนะครับ กลับรถไปเหมือนเดิมก็อุดรธานีอำเภอพังโคนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ อำเภอพรรณานิคมจังหวัดสกลนคร